จริงๆ แล้วในช่วงแรกที่เริ่มเล่น ROV ตัวละครที่แอมมักจะหยิบมาเป็นตัวแรกๆเลยก็คือกาลีกับอิชา แต่ก็เล่นได้ไม่นานสุดท้ายก็ต้องเลิกเล่นไป เพราะรู้สึกว่าเริ่มเล่นยากขึ้น แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับทีมได้น้อยลง แต่ไหนๆตอนนี้กาลีก็ถูก buff มาใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นในเกมนี้แอมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะลองหยิบกาลีมาเล่นดูอีกสักครั้ง หลังจากที่ไม่ได้จับตัวละครนี้มาเป็นปี ตอนนี้ปรับ buff มาใหม่ จะสามารถเล่นได้ไหมเล่นง่ายขึ้นไหม เดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลย ไปลุยกันเลย แล้วเริ่มมาแล้วก็พา sup มาจก buff แดงของฝั่งตรงข้ามกันก่อนเลย ตัด buff ของอีกฝ่ายก่อนทำให้อีกฝ่ายเกิดช้าเนี่ยแหละดีที่สุด พอแอบจกเสร็จแล้วก็กลับไปเคลียร์เลนกันต่อ อ้าว แล้วมีคนขึ้นมาเช็คให้เพื่อนแต่ไม่ทันนะ แล้วก็แลก flick เขามาได้ด้วย บอกเลยว่า งานนี้คุ้มสุดๆ หลังจากเคลียร์กลางเสร็จแล้วเราก็มาจกปูนต่อเอาเฮ้ย แต่เหมือนมีคนบ้าคลั่งที่ไหนก็ไม่รู้จู่ๆพุ่งมาทุบเราเฉยเลยใจเย็นก่อนนะพี่หนูแค่อยากจะมาจกปูกินแซบแบบเงียบๆเอง แล้วพี่คลั่งอะไรมาเนี่ยอยากกินเหมือนกันเหรอ แต่ไม่ให้หรอกจ้า อันนี้ของเรานะอ่าแล้วนั่นพี่หมูลาดกำลังโดนคนบ้าคลั่งกับพี่บัตเตอร์ฟวยกำลังจะมาลุมตุมกุยแบบนี้เราก็ต้องรีบมาช่วย โอ้โหแล้วถึงกับยอมเสีย flick เพื่อจะเอาหมูลาดเลยเนี่ยนะ คุ้มไหมเนี่ย เอาเลยพี่เอาเลยเล่นมันเลยกาลีคนนี้พร้อมจะ support พี่เสมอ ตีอยู่ยังตีอยู่ พี่หมูลาดเข้าไปเอามันเลย เอาให้ได้นะ เก็บให้ได้ สวย เก็บ double kill มาแบบสวยมาก เคลียร์เลนเสร็จแล้วเราก็มาช่วยเลน carry กันต่อเลยอ่าแล้วนั่นใครอยู่ในพุ่มนะนั่น โอ้ยพี่ใจเย็นนะถอย ulti ใส่เลยละกันสายฝนชลประทานช่วยด้วยจ้า เฮ้ยแล้วนั่นเลือดเทลเหลือน้อยแล้วอยากได้มากเลยอ่ะจะเอาได้ไหมเนี่ยเลือดเราก็น้อยเหมือนกัน โอ้ยแบบนี้ไม่น่าได้ต้องถอยก่อน ในเมื่อยังทำอะไรไม่ได้งั้นก็ขอมาช่วยแวนตีจิ้งเหลนสีทองก่อนละกัน อ้าวแล้วบัตเตอร์ฟวยลงมาแบบนี้แต่ซานิดเรามาพอดี น่าจะแย่งได้หรือเปล่านะ เลือดเหลือน้อยแบบนี้ขอ support ทุกคนจากระยะไกลละกัน แล้วเพื่อนเราก็เก็บมาได้ มันก็แน่นอนอยู่แล้วอ่ะ พลังของเพื่อนเราซะอย่าง โห แล้วนั่นเลือดเทลเหลือน้อยมากเลยอ่ะ แต่มันก็รอดไปได้ น่าเสียดายมากๆเลย หลังจากเคลียร์เลนเสร็จก็ขึ้นมาช่วย carry แบบ forever บอกเลยว่าไม่ได้ไปแตะเลน off เลยแม้แต่นิดเดียว เฮ้ยจังหวะนี้โดนดึงเพื่อนๆช่วยด้วยจ้า ก็เปิดสายฝนชลประทานไปเลยละกัน กล้าบังอาจมาดึงฉันคนนี้ได้นะ ก็ไม่รอด คราวหน้าคราวหลังอย่ามาซ่ากับแม่ อ่า แล้วเหมือนว่า mage ฝั่งนั้นจะไม่ยอมลงมากันกลาง เคลียร์เลนเสร็จแล้วก็ขออนุญาตรื้อถอนเลยละกัน อ่า แล้วนั่นหล่อนลงมาทำอะไรตอนนี้จ้าไม่ทันแล้วจ้า อุ๊ยแล้วนั่น damage หรืออะไรคะนั่นทำไมมันเบาแค่นั้นน่ะปกติวีล่าเบิร์ดชุดเดียวน่าจะตุ๊บหรือไม่ใช่หรอโถโถไม่มีของก็เหนื่อยหน่อยนะไม่ระแคะระคายผิวหนังแม่เลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วนั่นพวกแกทำอะไรกับยอดกุ๊กนักซอยของฉันน่ะไม่นะโดนดึงไปแล้ว หยุดหยุดการกระทำนั้นของแกเดี๋ยวนี้เอาแล้วก็ดันเก็บแอนเนตของเราไปซะด้วยเอาแล้วมันไม่ตายโอ้โหเลือดเหลือแค่นั้นก็ขอหน่อยเถอะ เอาจริงดิจะรอดไปจริงดิโห รอบนี้มาไม่คุ้มเลยอะเสียเพื่อนไปตั้งสองคนแต่แลกมาได้คนเดียวเอง อ่าแล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีการชุลมุนเกิดขึ้นหรือเปล่านะมารวมกันแบบนี้มาให้แม่สายฝนชลประทานยิงหมู่เลยจ้า แบบนี้รอดยากอย่ามาซ่ากับแก๊งแม่ แล้วยอดกุ๊กนักซอยตามเก็บได้ไหมน่ะเรียบร้อยแล้วเราก็มาตีจิ้งเหลนสีทองกันต่อเลย ตามเก็บไปได้แล้วสี่คนอยากได้คนที่ห้าจังเลยนะตอนต้นเกมทำอะไรไว้เอ่ยจู่ๆก็พุ่งเข้ามาแบบบ้าคลั่งมาทุบหัวกันไบรอนน้อยจะมาทุบหัวแม่แบบนี้ไม่ได้นะ แล้วบอกเลยว่า ulti cooldown มาแบบไวมากและเลือดมีหน้าเหลือน้อยน่าเอาสุดๆโดนไหมเนี่ยโดนโดนอยู่นิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวแล้วมีหน้าเลือดเหลือน้อยแค่นั้นแล้วมันรอดไปได้โอ้โหเหลือจะเชื่อ อ่าแล้วตรงนี้มีอะไรกันอีกจ๊ะเนี่ยทำไมชุลมุนกันบ่อยเหลือเกิน เฮ้ยแล้วซานิโดนลุมถอยออกมาก่อนรอดไหมน่ะไม่รอด เฮ้ยยิงโอ้โหแล้วยิงยิงไม่โดนสักคนเลย แต่บ้าฟิกหนีก่อน โอ้โหแล้วนี่เพิ่งผ่านมาสามสิบนาทีพวกพี่มีไฟกันอีกแล้วอ้าวแล้วไบรอนกล้าเข้ามาทุบแม่แบบนี้อีกแล้วเป็นเด็กไม่ดีเลยนะก็โดนไปเลยเด็กดื้อต้องโดนสั่งสอนจังหวะนี้ก็ขออนุญาตเคลียร์เลนแบบชิลๆอ้าวแล้วนั่นเธอโผล่มาจากไหน จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมเอาจริงใช่ไหมถึงหนูอยากเล่นแต่ damage แม่ไม่เล่นด้วยนะลูกมันก็โคตรจะสุดจัดอะมาละ ulti รีพอดีแม่พร้อมที่จะสายฝนชลประทานใส่ลูกๆเฮ้ยแล้วเทลน่ารักมากเห็นเพื่อนเลือดเหลือน้อยกว่ามีการวิ่งมาบังให้ด้วยแบบนี้ก็ตายแทนไปเลย ผ่านไปไม่ทันไรนี่ก็จ้องจะมีไฟกันอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรแม่ก็พร้อมเสมอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วนี่ก็จ้องจะเล่นแต่ยอดกุ๊กนักซอยของเราอีกแล้วตลอดเลยนะ แล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามพยายามอย่างมากที่จะมากันป้อมอย่าจ้าอย่าเข้ามาป้อมนี้แม่ขอ โอ้ยนี่ก็ขยันมีไฟกันเหลือเกินนะ แม่ก็ช่วยเต็มที่แล้วลูก โอ้โห แล้วมันเพิ่มเกาะไม่ตาย ไม่เป็นไรเราก็มาตีบ้านต่อ ถอยออกไปแม่ขอตีบ้าน ตี ตี โอ๊ย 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 เดี๋ยว โอ๊ย ตาย ฝั่งนั้นไม่ตายแม่ตายเอง โอ๊ย เรียบร้อย แล้วแอนเน็ตก็ไม่รอด ไปหวันคูณสอง แล้วแม่ก็กลับมาแบบไวมาก กลับมาเพื่อมาช่วยลูกๆ จังหวะนี้ก็ขออนุญาตเปิดสายฝนชลประทานเลยละกัน โอ้ย แล้วมันรอดไปได้ เก็บมาได้แค่คนเดียวเอง เฮ้ย แล้วนั่นวีล่าโผล่มา มาจากไหนครับเนี่ย โอ้โห แล้ว แล้วพี่มาจากไหนเป็นขโยงเลยเนี่ย ขออนุญาตยิงก่อนละกัน ไม่ไหวอ่ะ ฝั่งนั้นหนาเกิน อยู่กันเยอะเกิน ถอยออกมาก่อนเพื่อนไม่ไหว ถอย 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 ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ย แล้วโดนดึงกันไปแล้ว เรียบร้อย ว่าแล้วว่าไม่ไหว อย่าตามมานะ ปล่อยแม่ไปเถอะ เฮ้ย แล้วเราก็รอดมาได้ สมแล้วแหละที่เป็นตัวแม่ เกี่ยวไหมเนี่ย พอฮิวเลือดเสร็จเดี๋ยวเราไปเคลียร์บนกันต่อเลย ฝั่งนั้นเริ่มดันลงมาแล้ว ดีนะที่เรายังเหลือรอดอยู่เนี่ย อย่างน้อยเราก็มีอันติไว้เคลียร์คีป อ่า สวัสดีจ้ามีน่า ขออนุญาตเคลียร์คลิปนะ ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย เอ้า คือยึดหลักเพื่อนไม่รู้ศัตรูไม่รู้ของแท้เลยแบบเนี้ย ความจริงแล้วคนที่ได้ เอ็ม วี พี ไม่ใช่เราหรอก แต่เป็น super creep มากกว่า การกลับมาเล่นกาลีอีกครั้งก็ไม่แย่นะเนี่ย และในเกมนี้เราก็ทำ damage ไปถึงแสนหก เล่นกาลีรอบนี้ถือว่าสนุกมากๆเลย และก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย